ไอ้ลูกชาย ไอ้ลูกชาย น่ารักจังเลย ฮะ อ้อนเหรอหืทำไมอืมอ้อนอย่างนี้ฮะ ฮะ ลูกชาย ทำไมตัวไม่อ้วนเลยอ่ะ ทำไมตัวไม่อ้วนเหมือนพี่เขาเลยดูสิจับไปมีแต่กระดูกนะ เดี๋ยวดูดิโอ้ยตัวผมผม ฮะ กินก็เยอะแต่ทำไมไม่อ้วนสักทีล่ะครับเนี่ยฮะ ฮะ ฮะทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะ ดูสิมันอ้อนเนี่ย ตัวเนี้ยชื่อเป่าเปานะคะ เป็นตัวผู้ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ เป็นสกอตติช ขนยาว หูพับ แต่ตอนนี้ไม่พับแล้ว เป็นหูดีดแล้ว เพราะว่า อยู่อากาศร้อนนะคะ หูมันก็จะดีดขึ้นมา ถ้าอยากจะให้แมวที่หูพับเนี่ย เราพับตลอดนะ ก็ต้องเลี้ยงในห้องแอร์ ซึ่ง ไม่ใช่ค่ะ บ้านดิฉันอยู่ อากาศธรรมดานะคะ ไม่ได้อยู่ห้องแอร์ตลอดนะคะ เนี่ยดูสิ มันอ้อนปะล่ะ หื ดูสิ ตอนนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นางก็อายุเข้า ห้าหก ปีแล้วนะ เออ น่าจะเริ่ม ห้าหก ปีแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เกือบหกปีแล้ว เนี่ย หกปีแล้วเนี่ยมันยังอ้อนอย่างนี้เลย ไอ้สมใจ นะ มีชื่อเล่นว่าไอ้สมใจ เออ น่ารักจังเลย นี่ นางมาอ้อนนะคะ ก็จะทำการให้เป็นไก่ฟรีซดรายแทนเนี่ย ดูดูมันมาไถ คือที่มันมานั่งอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะว่า มันเนี่ยจะมาอ้อนกินขนมนะคะ มันจะมาแบบทุกเช้านะ เนี่ยดูดิ เริ่มละ เนี่ย โอ้โห สีหน้าสีตาก็คือแบบ ดูมีความสุขนะคะ ค่ะ ตัวเนี้ยก็คือว่าจริงๆแล้วอะ ถ้า ใครที่ อยากจะให้ขนมแมวเนี่ย แนะนำว่าให้เลือกเป็นพวกไก่ฟรีซดรายอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพวก เอ่อ ขนมเลียหรือว่าขนมประเภทอื่นๆเนี่ย บางทีมันไม่ใช่บางทีหรอก มันมีสารเติมแต่งนะคะ แต่ว่าถ้าเราให้เป็นฟรีซดรายแบบเนี้ยก็คือเขาจะทำมาจากฟรีซดรายอกไก่แบบล้วนๆเลยนะคะ เขาแค่ไปผ่านกระบวนการที่ทำให้มันแห้งเฉยๆนะคะ เขาแบบว่าไม่ได้เติมรสชงรสชาตินะคะ มันจะไม่มีพวกแบบ สารเขาเรียกอะไร สารกันบูดนะคะ หรือว่าเป็นเกลือหรือเติมแต่งกลิ่นนะคะ เขาก็แค่เอาเนื้อไก่ธรรมดาเฉยๆเนี่ยเข้ากระบวนการทำให้มันแห้งนะคะ ก็ถือว่าเป็น ขนมแมวที่ แนะนำนะคะ ก็พวกขนมเลียหรือว่าขนมแมวอื่นๆที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยก็นานๆให้ทีนะคะ แต่ว่าหลักๆอ่ะก็จะให้ตัวนี้นะคะ ก็ วันนี้ก็มาทำแบบว่า vlog สั้นๆนะคะ ก็ตั้งใจอยากจะทำเก็บไว้นะคะ เผื่ออนาคตเผื่อแบบอืมเขา ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะได้เก็บมาดูนะคะ ก็เป็นความทรงจำนะจ๊ะ ใคร ที่ดูอยู่แล้วก็อยากจะดูคลิปถัดไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า